บอกเลย ขอบขอบเนี่ยไม่ไม่อยากจะขับเลย มันหมานนะถ้าขับตรงขอบนี้มันโคตรหมานนะ หมานน็อตหมานตะปูไง แม่นมากบอกเลยโคตรแม่นอ่ะ นี่ก็สามแผลเข้าไปแล้ว โอ้ยเสียงท่อไอ้ห่า นี่กระป๋องอะไรวะเนี่ยกระป๋องเบียร์เสียงแบบนี้ <laughs> นี่ก็ไม่มีเสียงตดเลย ผมเคยจูนรถนะครับ ตดโอ้โหบอกเลย เล้ามาก สุดท้ายครับ รำคาญ <laughs> ไปจูนเดิมเหมือนเดิมนะครับก็คือ มัน น่ารำคาญนะพี่ นะเพื่อนๆ มันน่ารำคาญนะครับเพื่อนๆ ตดอะไรก็ไม่รู้ตดเสียงดังใช่ไหมตดแบบนี้ไปขี้ดีกว่าเขาบอก <laughs> เออตดอะไรนักหนา แล้วก็เดินหอบด้วยนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายหรอกผมจูนแค่วันเดียวผมก็ไปจูนคืนละ ผมเป็นคนอะไรที่เบื่อง่ายไง อะไรที่มันเสียงดังๆลั่นๆเกรงใจคนอื่น ยกเว้นท่อนี้นะท่อนี้ ต้องลั่นหน่อย อ่า <laughs> ออกตีห้าในหมู่บ้านบอกเลย คนตื่นหมดอะ รู้เลยว่าไอ้นี่ไปทำงานแล้ว <laughs> เฮ้ย จะเอ๊ะ ตลาดนี้นะครับ ผมตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังนี้เนี่ย เพิ่งเพิ่งย้ายมานะบ้านบ้านเพิ่งย้ายมา ยังไม่เคยมาเดินเลย น่าจะตลาดใหญ่อยู่ อันนี้ก็ไม่มีอะไร เมื่อกี้ขับรถมานะจากสาทรนะครับบอกเลย โหติด ยังติดนะ ใครที่เคยขับเข้าไปในกรุงเทพนะครับ เข้าแถวสาทรเนี่ย คงรู้ว่าเป็นยังไง ปล่อยตัวออกไฟแดงนะครับ มอเตอร์ไซค์เดียวโอ้โห อย่างกับฮวก รู้จักไหมครับฮวก ก็คือลูกออสไง โอ้โห เต็มไปหมดเลย เราก็ไม่กล้าขับเร็วกลัวไปเฉี่ยวหูกระจกเขาเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายไม่ให้ดูนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้ก็รีวิวกลับบ้านเฉยๆ แล้วก็ไปใส่เพลง พี่รปภเปิดให้หน่อยครับ